แม้ดินฟ้าอากาศแปรปรวนอย่าโทษว่าดวงดาวดวงโน้นมันมาเล็งกับไอ้ดวงนี้ พุธเสาร์พระเสาร์แทรกพุธเข้าพระเสาร์แทรกอะไรไม่ใช่หรอก <coughs> ความโลภของมนุษย์ แล้วก็นั่นแหละ ก่อสงครามกันเข้า ไอ้ก่อสงครามกันแต่ละครั้งนั่นแหละ อย่าคิดว่าไม่กระทบกับ ดวงเดือนดวงดาวอันนี้ต้องบอกก่อน ทำไมมากระทบด้วย นิวเคลียร์ลูกเดียวตูมเดียวละ ไม่ว่า ดวงเดือนดวงดาวดวงไหนละกระเทือนทั้งนั้นแหละ ถึงแม้ยุคก่อนเขาไม่ได้ใช้นิวเคลียร์ไม่ใช้ปรมาณู ไอ้การที่ มนุษย์ทะเลาะกัน บรรยากาศมันก็เลยเสียหมดเลย เมื่อบรรยากาศมันเสีย เพราะฉะนั้นแม้ดวงเดือนดวงดาว ดวงเดือนดวงดาว ก็กระทบไปจนหมด ดินฟ้าอากาศแปรปรวนกระทบกันหมด ตรงนี้พวกเรา มักไม่ค่อยได้ยินกันเรื่องนี้นะ เมื่อสมัยหลวงปู่มีชีวิตอยู่ หลวงปู่บอกว่า มีคน เขาก็มาหาหลวงปู่ผู้โขน เขาก็ว่า เขาถ่ายแม่น <coughs> เขาว่าอย่างไงเนี่ยเพราะดวงเดือนดวงดาวไอ้ดวงนั้นเล็งกับดวงนี้ เลยเกิดสงคราม หลวงปู่บอกไม่ใช่หรอก กรรมของมนุษย์โลก กรรมของมนุษย์โลกไอ้ความโลภที่ก่อกันขึ้นมา เนื่องจาก ที่ศูนย์กลางกายของแต่ละคน นะศูนย์กลางกายของพวกเรานะ มันก็เป็นที่เป็นศูนย์รวมของธาตุสี่ในตัวเรา ธาตุสี่ในตัวมนุษย์นี่แหละ เวลามันโลภเวลามันโกรธเวลามันอิจฉาตาร้อนกันแล้วก็ มันทำให้ธาตุสี่ในตัวมนุษย์นะแปรปรวน แต่ว่ามันโกรธพร้อมๆกันมันโลภพร้อมๆกันนี่มันกระเทือนไปถึงดวงเดือนดวงดาว ไม่ใช่ดวงเดือนดวงดาวเล็งแล้วมากระเทือนถึงมนุษย์หลวงปู่บอกมันผิด ที่ถูก ธาตุในตัวมนุษย์มันแปรปรวนเลยกระเทือนไปถึงดวงเดือนดวงดาว อันนี้ก็ฝากพวกเราไว้ด้วย <coughs> หลวงปู่บอกว่า โหราศาสตร์นั่นเขาไปเก็บสถิติ เพราะฉะนั้นเขาก็ว่ากันไปที่ตาเห็น แต่โดยเหตุแล้วก็มันเกิดจากศูนย์กลางกายของมนุษย์แต่ละคน อันนี้ขอฝากไว้ด้วย